ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับเจด้าอีกแล้วนะคะกับช่วงแม่ด้าหาแดกนะคะที่เราจะหากันหาแดกในเมนูที่ยากเมนูที่ง่ายนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาในเมนูที่แบบง่ายๆคุณผู้ชมค่ะที่แบบน้องๆหลายๆคนคุณผู้ชมหลายๆคนที่กินตามได้คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้จนมากนะคะเป็นช่วงกลางเดือนนะคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะคะกลางเดือนเงินเดือนไม่ออกนะต้องเข้าใจคุณผู้ชมนะคะโอเคนะคะเป็นเมนูง่ายๆนะคะไข่นะคะแต่ว่าง่ายแต่ไม่ธรรมดานะคะมันจะมีสูตรอยู่นะคะซึ่งเข้าไปหาใน Google ไม่มีนะคะจะได้เข้าไปพิมพ์เข้าไปว่าไข่คุกคุกไข่อะไรไม่มีนะคะแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะคือเจด้าเนี่ยจริงๆเนี่ยมันคือเจด้าจะเอามาสับสับสับแต่ทีนี้เนี่ยไข่มันมันนิ่มมากมันนิ่มคือไข่มันไม่สุกนะเจด้าก็เลยจะเอามากินแบบเอ่อกินกับ นี่นะคะกินกับนี่โดยเราจะกินแบบเอ่อ วิธีแบบ อินเดียนะคะอินเดียนะคะนิดนึงนะคะเราจะกินแบบนี้นะ ไม่หรอกกินแบบไทยๆเนี่ยอีดอกนะคะคุณผู้ชมคะแล้วเราก็จะกินอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคะอย่าใช้อคติในการดูนะคะดูแบบธรรมดานะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามันคือวิธีการกินของคนที่อยู่ช่วงกลางเดือนนะคะไม่ใช่ไม่มีช้อนค่ะแต่เพื่อให้ได้อรรถรสในช่วงการกินนะคะเราจะกินแบบนี้นะคะคนอินเดียเขาจะใช้มือขวานะคะแล้วก็ใช้มือซ้ายเนี่ยในการทำอะไรที่มันเอ่อไม่สกที่มันสกปรกนะคะส่วนมือขวาเนี่ยเขาก็จะใช้นะคะอันนี้ลองไปศึกษาวัฒนธรรมอินเดียดูนะคะแล้วเขาก็จะกินอ่ะ อืม แล้วทีนี้ตรงนี้นะคะอืมอืมอืมดูสิ จะได้กินง่ายๆนะคุณผู้ชมอู้ไข่ไม่แตกไข่ยังไม่แตกอืม อืม มันอร่อยนะ อืมอ๋ออันนี้เทลงไป นะคะ เทละเมื่อกี้เทลงเยอะละ อืม อืมข้าวมันเหนียวเกินไป <laughs> ช่างมัน แต่อร่อยนะ จริงๆเนี่ย มันคือต้องเอาไข่มาคลุกคลุกคลุกนะคะเดี๋ยวจะทำฟองนี้ให้ดูนะคะ ขอเอาไข่อันนี้ออกก่อนแต่มันนิ่มมากเลยอ่ะ อืมดูสิ เป็นเหมือนกันเลยอ่ะขอกินไข่แดงหมดก่อน อืม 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 ใครที่เคยกินแบบนี้คอมเมนต์บอกได้หน่อยนะคะ ว่าใครใครเคยกินไหมเพราะว่าจะให้รู้ว่าไม่ได้เคยกินแบบนี้บนโลกคนเดียวนะคะ นี่เอาน้ำปลาเทลงนิดนึงนะคะ แล้วก็สับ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 แล้วก็กินกับข้าวนะคะเพราะว่า เพราะอะไรถ้าเรากินแบบไข่แบบอย่างเดียวมันจะไม่มีอรรถรสเพราะฉะนั้นใส่น้ำปลาลงไปนะคะนิดหน่อย ก็กินได้แล้วแค่นี้นะคะมันง่ายจริงๆคุณผู้ชมค่ะเพราะว่า เป็นคนที่กินง่ายๆแล้วไม่ได้กินยากไม่ได้ยุ่งยากใครในการกินนะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็กินของเรานะคะ บ่ยุ่งบ่ยากพ่อแม่พี่น้องครับ อืม เพิ่งมาจาก พาเพื่อนไปซ้อมมานะคะที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ อืม อืม เวลาที่ใครคิดเมนูไม่ออกนะครับ มันเป็นเมนูที่ง่ายมากนะคะที่ทำให้เราที่คนที่เอ่อไม่ติดข้าวไม่ติดอาหารนะคะ สามารถกินได้เพราะว่าแบบ มันเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ จริงๆมันง่ายจริงๆ และต้องเปิบด้วยนะเขาเรียกว่าเปิบนะคะ ประเทศไทยแต่ว่าอ่าอินเดียเขาไม่รู้ว่าอ่าเพราะอะไรเรียกว่าอะไร อินเดียไม่ใช่ประเทศที่ เอ่อ ไม่ใช่ประเทศที่ สกปรกมากเลยทีเดียวไม่ใช่ ลองไปศึกษาวัฒนธรรมอินเดียดูนะคะแม่น้ำคงคามันเอ่อ จริงๆเป็นแม่น้ำที่งดงามเป็นแม่น้ำที่ สวยงามนะคะลองไปดูสารคดีเกี่ยวกับแม่น้ำคงคาดูนะเพราะว่า เจด้าคิดว่าแม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำที่สวยสายหนึ่งแต่พอมันไหลมาณจุดจุดหนึ่ง แล้วมันโดนสิ่งที่สกปรกแค่นั้นนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ใครหารู้ไหมว่า มันไหลมาจาก เอ่ออารยธรรมที่ดีๆไหลมาจาก โอ้มันดีอ่ะคือมันดีอ่ะ นะคนส่วนมากก็ชอบ ชอบเข้าใจเข้าใจแม่น้ำคงคาผิดนะคะ อร่อย แต่น้ำปลาอีกหน่อย เป็นโรคไตไปเลยค่ะกินเค็ม คุณผู้ชมลองดูนะใครสามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะจะได้อ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะไปไลฟ์ให้เนาะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่อ่านแล้วนะคะ มากดไลค์นะพี่น้องนอกผู้ใดมาก็สามารถกดลงกดไลค์ได้นะคะกด subscribe ได้นะคะพี่น้องครับเราเป็นคนอีสานนะคะเป็นคนอุบลค่ะแต่ว่ามาเรียนอยู่กรุงเทพนะคะมาดิ้นรนในกรุงเทพพี่น้องค่ะเนาะ เป็นยังไงพี่น้องสบายดีบ้าง ขอไปโรงเรียน อย่างเงี้ยเนาะ ขอไปโรงเรียนพี่น้อง ไปโรงเรียน บ่ค่อยได้อยู่บ้านช่วงนี้บ่แม่นดอกตั้งแต่ม สี่มาบ่ค่อยได้อยู่บ้านพี่น้อง ที่เป็นยังไงกรุงเทพมันกระดาษตะคนดอกวะผู้ขี่ข้านมันกระขี่ข้าน อืมใครที่คุกไว้นะฮะ กินต้องเห็นแล้วพี่น้องกินง่ายๆ ผู้ใดมากผู้ใดอันนี้เอาเบิ้งเอาเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนกินง่ายๆกินบ่ยากนะคะ เมื่อกินยากก็ยากเมื่อกินง่ายก็ง่ายนะคะอันนี้มันง่ายอีดีนะคะต้มไข่แล้วใส่น้ำปลาเยอะเยอะเยอะนะคะจบนะคะ อืม โอเคแล้วล่ะเห็นบอกไข่ก่อน ยังเหลืออยู่ยังเหลือข้างล่างอีกหน่วยนึง กินสองหน่วยนะครับ จัดวันไม่ได้มีปัญหาต่อการกินพี่น้อง อืม กินแล้วแล้วก็ล้างมือน้ำนะคะก่อนกินก็ล้างมือด้วยนะคะ ต้องสะอาด เจด้าคิดว่าจริงๆการกินด้วยมือนะคะมันเป็น มันเป็นอารยธรรมมันเป็นขนบธรรมเนียมอย่างหนึ่งเจด้าคิดว่ามันเป็นอารยธรรมที่ดีงามนะ มันเป็นแนวปฏิบัติของประเทศอินเดียเนาะ ซึ่งประเทศเฮาแต่ก่อนก็เคยกินมือนะคะเปิบมือนะคะเจด้าคือว่ามันมันเป็นเอียนที่ ถ้าไปอยู่อินเดียเนี่ยมันเป็นเอียนที่ต้องเข้าสังคมแล้วก็ต้องกินแบบนี้นะคะเจด้ารู้สึกว่า รู้สึกว่าประเทศอินเดียเป็นประเทศหนึ่งที่ ที่อยากไปแล้วก็
อันนี้
มักนะคะ
ที่เราออกมาเลยค่ะ สรุปไปไหนก็ไม่รู้
โอเค เลิศไหม
ไม่ออกมาเลย หาไม่เจอค่ะ
แต่กินบ่เป็นคือเขาปานใดเพราะว่าเขาบ้านเฮาเขามัน